คืนหนึ่ง หลังเลิกงานชายหนุ่มโรงงานเดินกลับห้องพัก สายลมหนาวพัดแรง และเขาเห็นหญิงแปลกหน้าวัยประมาณ 40 ยืนอยู่ริมถนน เสื้อผ้าเปียกฝน ร่างกายสั่นสะท้าน เขาใจอ่อนจึงตัดสินใจช่วยพาเธอกลับห้อง บันไดไม้เก่าเอียดทุกก้าว กลิ่นอับชื้นคลุ้งอยู่รอบตัว เธอเดินตามเขาเงียบๆ และเมื่อถึงห้องเขาเตรียมผ้าห่มและน้ำร้อนให้ แต่สายตาของเธอยังคงเย็นยะเยือก จับทุกความเคลื่อนไหวของเขา เวลาเริ่มตีสาม เขาหลับตาพักสายตาแต่แล้ว เธอเริ่มเคลื่อนไหวแบบไม่ธรรมดา มือเธอจับสิ่งของรอบตัวและสายตาของเธอ เย็นยะเยือกเหมือนอ่านใจเขาได้ทั้งหมด จู่ๆเธอเอื้อมมือสัมผัสหน้าผากเขา ความเย็นทะลุเข้าร่าง ความทรงจำและความลับทุกอย่าง พุ่งเข้ามาในหัวเขา และแล้วเธอก็หายไป ทิ้งเพียงเอกสารและภาพถ่าย ร่องรอยความจริงที่ทั้งชุมชนไม่เคยรู้ รุ่งเช้าชุมชนช็อก ข่าวลือและความลับที่ถูกเปิดเผย เปลี่ยนทุกชีวิตไปตลอดกาล และชายหนุ่มรู้แล้วว่า หญิงแปลกหน้าคนนี้ไม่ใช่ใครธรรมดา และสิ่งที่เกิดขึ้นเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น